เรามาดูกันว่า เราจะทำกล้วยตากด้วยหม้อทอดได้หรือเปล่านะคะ เราจะลองใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วกันเนาะ ยี่สิบนาทีไปเลย เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องดู ผ่านไป สิบนาที กว่าๆสีจะเป็นอย่างนี้แล้วเราลองอบต่อให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบซุปตาคูณสอง
ให้ถึงยี่สิบนาทีเลยเนาะ ยี่สิบนาทีผ่านไปกับหนึ่งร้อยหกสิบองศาทุกค
เจกับโต้งทูพี ทั้งคู่เคยมา I Can See Your Voice แล้วทั้งคู่ ใช่ครับ วันนี้มาแบบคูณ สอง เลยภารกิจเพราะฉะนั้นต้องแยกนะครับ
น วู
มาดูกันว่าวันนี้ของใครจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
้มาดูสิ
ครับการแต่งตัววิธีการเดินการโพสต์การจับไมค์รวมไปถึงประวัติ
เรากลับด้านเนาะ กลับอีกด้านหนึ่งต่อ
เลยนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดเนาะ
เรากลับด้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ลองอบต่ออีกสัก
โอเค แล้วก็ทามือด้วยนิดนึงนะคะ
ห้านาที
เพื่อไม่ให้มันติดมือเนาะ
ความร้อนเท่าเดิมนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่แล้วก็ นี่นะคะแป้ง
องศา คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีกด้านหนึ่งที่เราใช้ห้านาทีเนาะ
มันหลุดมันหลุดเนี่ยนะคะ กลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวไหม
ก็
อุ้ย
ฟิง มากินใส่ใบตองด้วยนะคะ
นะคะอันนี้แบบ
มันเหมือนกล้วยปิ้งเนาะ มันไม่เหมือนกล้วยอบอ่ะ
โอ้ยหน้าตาดีนะคะทุกคน